ทุกครั้งที่ได้รันคิวซ้อมเสมือนจริงท่วงท่าของพลยักษ์พลลิงและนักแสดงนำแต่ละฉากทั้งบทพระรามพระลักษณ์หนุมานและทศกัณฐ์สวมวิญญาณแสดงแทบไม่ต่างจากเวทีจริงค่ะเว้นแต่เพียงไม่ได้สวมหัวโขนแต่งตัวพร้อมแสดงเท่านั้นแต่เพราะการปลูกฝังของครูโขนชมรมนาฏกรรมรามเกียรติ์โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนทำให้เด็กๆทุ่มเทใจทุกฉากที่แสดงค่ะเพื่อให้ท่วงท่ารำการตีบทการขึ้นลอยออกมาสง่างามแข็งแรง ที่ผ่านมานอกจากซ้อมในโรงเรียนเพื่อออกแสดงตอนต่างๆยังหมั่นศึกษาจากต้นแบบครูโขนวิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะรวมถึงโขนพระราชทานหรือโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเพราะฝันใหญ่ของเด็กๆคือการได้ขึ้นเวทีแสดงโขนระดับชาติ แม้ว่าบางคนไม่มีพื้นฐานศิลปะการแสดงได้มาก่อนเริ่มจากศูนย์พร้อมกันแต่วันนี้เยาวชนกลุ่มนี้คือเจ้าของรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยโขนระดับมัธยมศึกษานาฏดุริยะเพลิดพริ้งเทิดพระเกียรติซึ่งเป็นโครงการประกวดงานทักษะนาฏดุริยางค์ศิลป์ระดับชาติปี 2568 พิสูจน์ว่าเวลา 3 ปีที่ก่อตั้งชมรมฝึกหัดแสดงโขนมีความหมายกับจิตใจของครูและเด็กๆที่ฝึกหัดร่วมกันมาค่ะ
ช่วงประถมนะครับ ผมก็ในส่วนตัวนะครับผมได้ดูโขนพระราชทานครับผมซึ่งเป็นการเปิดใจดูครั้งแรกครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ว่ามันน่ากลัวอะไรขนาดนั้นซึ่งมันสวยงามด้วย แล้วพอขึ้นม.1 มานะครับอาจารย์รณกรนะครับได้เปิดชมรมโขนแล้วก็คัดเลือกพวกผมเนี่ยครับเข้าไปแสดง แล้วก็ชอบมาจนถึงทุกวันนี้เหมือนเพื่อนเลยครับ
พวกบทต่างๆเงี้ยครับเราก็ต้องไปดูมาไปฝึกซ้อมมาครับเราถึงจะรำได้ครับ
ป.6 ครับ
ป.6 เนอะเรียนด้วยกัน รุ่นเดียวกันคนละห้องแต่คนละห้องแล้วหนูทำไมถึงได้เข้ามาเล่นโขนกับครูเขาได้อะคะ
คนละห้องครับ เพราะตอนเรียนผมดื้อครับ เรียนไม่ค่อยเก่งครับ เลยโดนเข้าโขนครับ
อ๋อเหรอ
แบบอย่างเล่นรุ่นแรกที่ผมทำโขนเอาไว้อะครับก็มีทั้งหมด30คนตอนนี้เหลือ4คนที่แบบว่าได้ดีเลยครับ ในตอนชั้นต้นนะครับตอนม.1 ที่ผมอยู่ชั้นต้นเนี่ยผมก็ได้ดูโขนพระราชทานก็เป็นหนึ่งเวที ที่ทุกคน12วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับอยากจะมีการแสดงด้วยครับเป็นหนึ่งในความฝันของเด็กโขนเกือบๆทุกคนเลยครับ
ย้อนไปเมื่อ 3 ปีก่อนก่อตั้งชมรมครูนาฏศิลป์มองไม่เห็นแววของเด็กๆว่าจะสามารถแสดงได้สมจริงค่ะเพราะบางคนซนตามวัยเด็กเล็กสมาธิไม่นิ่งแค่มีความสนใจจะเรียนแต่ครูก็เปิดโอกาสให้เด็กทุกคนได้ลองค่ะไม่ถึงครึ่งผ่านด่านฝึกมาเป็นนักแสดงโขนเด็กเนื่องจากแบบฝึกหัดโขนยากที่ความแข็งแรงของร่างกายความอ่อนช้อยของท่วงท่ารำการจดจำบทและเวลาที่ต้องใช้ในการซ้อมแต่ละวันยิ่งทำให้โขนเด็กต้องมีวินัยซ้อมไม่เกี่ยงบทที่ครูเลือกให้หรือบางคนสู้ไม่ถอยไต่เต้าไปจนถึงบทที่อยากแสดงด้วยความภูมิใจว่าจะเป็นตัวละครที่ตนชื่นชอบค่ะ และเป็นที่ชื่นชมของคนที่ได้ดูโขนเด็ก ซึ่งปัจจุบันเป็นสถานศึกษาเพียงไม่กี่แห่งในจังหวัดนครปฐมที่มีนักแสดงโขนแสดงเป็นตอนต่างๆได้ค่ะ
ความหายเหนื่อยของผมคือเห็นเด็กได้ขึ้นไปแสดงบนเวทีครับ ก็ยังภูมิใจครับเราเป็นครูครับเราเห็นเด็กขึ้นไปแสดงบนเวทียังสวยงามครับผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วครับแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคแหละ happy แล้วครับเป็นผลกำไรของผมแล้วครับ
ในพื้นที่ แถบจังหวัดนครปฐมนั้นก็หาดูได้ยากและยังไม่มีสถาบันใดนะดังนั้นเราก็เลย ได้มีโอกาส จรรโลงรักษาไว้ตรงนี้
เขาสอนให้หนูเล่นเป็นบทอะไรบ้างไหม
หนุมานทรงเครื่อง องคต หนุมาน สุครีพ ชมพูพาน เสนาครับ
ใครกันอะ แล้วเวลาเสียใจล่ะ เสียใจนะ อ๋อทำอะไรได้อีกลิงทำอะไรได้อีก โกรธลิงโกรธ อ๋อลิงรักอะลิงรัก
แม้พันตัวชีวีจะมรณา
การได้สัมผัสประสบการณ์แสดงบนเวทีจริงร่วมประกวดแข่งขันเมื่อมีโอกาสทำให้เด็กๆประทับใจและภูมิใจในตัวเองว่าการซ้อมโขนไม่สูญเปล่าโดยนักแสดงอายุน้อยที่สุดที่รับบทนำของชมรมคือน้องเพียวพริตนักแสดงตัวจิ๋ววัยเพียง9ขวบค่ะที่ตีบทได้อย่างคล่องแคล่วเป็นที่เอ็นดูของพี่ๆวันนี้เป็นเด็กที่สนุกกับการแสดงโขนเช่นเดียวกับเพื่อนๆในระดับประถมศึกษาด้วยกันไม่ว่าในที่สุดเด็กๆจะเดินทางต่อไปกับโขนได้ไกลแค่ไหนแต่สิ่งที่ครูมอบให้ในแต่ละวันที่เรียนบรรจุอยู่เต็มกล่องห้องหัวใจเด็กโขนผู้มีฝันจะก้าวสู่เวทีใหญ่ในอนาคตค่ะน้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานค่ะ